สวัสดีค่ะ หวยนานา 2 ตัวตรงโต๊ดบนล่างนะคะ ใครที่ขอไว้นะคะ วันนี้ให้แล้ว อันนี้สูตรนี้มาตั้งแต่ตื่นนอนเลยเนาะ6 โมงเนาะ ก็ตอนนี้ยังพอได้อยู่นะคะ ได้ค่ากับข้าวอยู่นะ เมื่อกี้ให้ไปแล้วนะคะ ยี่กีแนวโน้มวันนี้มาได้ดีนะคะ ยี่กีหลุดนะหลุดกับวิ่ง อันนี้มาคือไม่ค่อยหลุดนะคะวันนี้นะ ทีนี้มาดู2ตัวตรงโต๊ดบนล่างนะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนานาก็จะได้ไปพักผ่อนแล้วเย็นๆเดี๋ยวตื่นมาทำฮานอยให้นะคะ โอเคค่ะ2ตัวโต๊ดบนล่างสูตรนี้ ใช้หลักร้อยบนนะคะ ใช้รอบที่ลงท้ายด้วย1นะคะ อันนี้คือรอบที่1เนาะอันนี้นานายกตัวอย่างมาให้เนาะเป็น92408นะคะ ใช้หลักร้อยบนก็คือตัวนี้ คูณหลัก10บนคือตัวนี้ จำง่ายๆคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คูณกัน1 2 3นี่คูณกันนะคะ ร้อยบน10บนแล้วก็หน่วยบนนะคะนี่ร้อยบน10บนหน่วยบนคูณกันนะคะ แล้วก็มาคูณกับหน่วยล่างหน่วยล่างคือเลข8นี้นะคะ คือหลักนี้เราจะไม่มาคิดคำนวณนะคะสำหรับสูตรนี้นะ ร้อยบน10บน แล้วก็หน่วยบนนะคะ อันนี้ร้อยบนคูณ10บนคูณหน่วยบนนะคะ แล้วก็คูณหน่วยล่างนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็มาหารกับหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวนานาจะทำให้ดูนะคะ แล้วพอได้เท่ากับเท่าไหร่ก็มาลบกัน1 1คือค่าคงที่ได้เท่ากับเท่าไหร่บวกลบ5แต้มนะคะ เดี๋ยวนานาเอากระดาษก่อนนะ เขียนไว้แล้วล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ กว่าจะเสร็จจากงานบ้านนะคะ หยุด1วันก็เหมือนไม่ได้หยุด เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปทำต่อนะคะ OT ช่วงนี้งานเยอะก็ต้องกอบโกยไว้ก่อน แต่ว่า วันไหนเหนื่อยก็คงต้องหยุดมั่งพักมั่งแล้วล่ะค่ะทำงาน2อย่าง จะไม่ให้แนวทางก็เห็นใจนะคะ บางคนเขาขอมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องปลีกตัวมาให้ทำมาทำให้เนาะ เข้ามาเข้าน้อยยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันต่อเลย เมื่อกี้ร้อยบนคูณ10บนคูณหน่วยบนนะคะ แล้วก็มาคูณหน่วยล่างเนาะ ก็จะได้เป็น9คูณ2คูณ4แล้วก็คูณ8นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ576นะคะ ตามสูตรนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เป็น576เนาะ นี่สูตรเรานะ เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มาหารนะคะ หารกับ6 6นี่คือหลักหน่วยนะคะ หารกับ6นี่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็พอผลลัพธ์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ96แล้วก็ลบ1ค่าคงที่ ก็จะเหลือ95ใครไม่ทันดูย้อนหลังนะคะ นานาอาจจะไปไวนิดนึง ดูย้อนหลังหรือว่ากดหยุดแล้วก็กอกลับไปนะคะ แล้วก็เปิดใหม่นะ พอได้เท่ากับ95แล้วก็บวกลบ5แต้ม ขั้นตอนสุดท้ายของนานาก็จะเป็นบวกลบ5แต้มนะคะ บวกลบ5แต้มถามว่า ขออภัยนะคะ ขอนั่งดีๆหน่อย รู้สึกว่าจะเมื่อยขาแล้ว ของนานานะคะ บวกลบ5แต้มจะใช้ได้2ตัวตรงโต๊ดแล้วก็ บางทีก็3ตัวตรงโต๊ดบนล่างนะคะ ก็อันนี้ใครไม่ทันก็เข้าไปดูย้อนหลังหรือเข้าไปดูใน playlist ของนานานะ ก็ 95 ข้างซ้ายจะเป็นลบ5แต้มนะคะ ข้างขวาจะเป็นบวก5แต้ม ลบ5แต้มบวก5แต้มเราก็95ตั้งไว้ วิธีการเล่นของนานาคือ10รอบ จากรอบที่1เราใช้คำนวณใช่ไหมคะ เผื่อคนไม่เข้าใจเนาะขออธิบายก่อน รอบที่1เรามาคิดคำนวณ อันนี้คือเราได้ทั้งหมดแล้ว รวมตัวของมันเอง11หาง บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่คุ้ม ถ้ามันไม่เข้าโอเคค่ะ รอบนั้นมันไม่คุ้มนะคะ <laughs> ถ้ามันไม่เข้า แต่ถ้ามันเข้ามันก็สุดคุ้มนะคะสำหรับวันนั้นนะคะ 11 หางคือเราจะแทงทุกรอบ รอบที่2 สมมติว่ารอบที่1เราคำนวณไปปุ๊บ เราได้อย่างนี้ครบหมดแล้ว รอบที่2เรากดทิ้งไว้เลยค่ะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 2 ตัวกลับ นี่ค่ะทั้งหมด 11 หางใส่ไปเลยนะคะ มันมาแน่ แล้วก็รอบที่3ก็ใส่ไปเลย เลขเดิมค่ะ จนครบรอบที่10นะคะ ฟังนานาก่อนนะ จนครบรอบที่10เราแทงเลขเดิม เราจะไปไหนกินข้าวอาบน้ำซักผ้าทำงานบ้าน หรือจะไปธุระที่ไหนก็ได้นะคะ จนเรามาเปิดดู รอบที่10ดูผลงานก่อนนะคะ มันเข้าไหมกี่รอบ ถ้ารอบนี้เดินได้ดี สูตรเข้าดีกำไรเงินเข้าเงินเข้าเว็บ โอเคค่ะ รอบที่11รอดูได้เลย มันยังมาสูตรนี้ไหม ใช้รอบที่11คำนวณแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ได้ทั้งหมด11หางที่เราคำนวณได้ ใส่ไปรอบที่12ถึงรอบที่20เลยนะคะ โอเคนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ ฟังตรงนี้นะคะ เผื่อมีคนไม่เข้าใจเนาะ เผื่อคนไม่รู้ก็ต้องมีคนรู้คนไม่รู้มั่งนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถามนานา บางทีนานาไม่ได้อ่านไลน์เนาะ บางทีงานยุ่งงานหลักเรามีอะไรเงี้ย กว่าจะพักเบรกเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้นี่แหละ ลบ5แต้ม นี่ก็บวก5แต้ม แล้วก็ตัวของมันเอง อันนี้เรามาดูซิว่า อันนี้ก็จะได้ตั้งแต่90ถึง100ถึง00นะคะ ตั้งแต่90ถึง00เนาะ เรามาดูซิว่าเข้าไปกี่หาง ตั้งแต่90นะคะ อันนี้นานาก็ลืมเขียนไว้ให้เนาะว่ากี่หางเนาะ90ใช่ไหมคะ9009จดใส่ไหนดีเอ่ย เอ๊ะ เดี๋ยวหากระดาษเปล่านะคะ แป๊บนึง ไม่ได้เตรียมความพร้อมเลย ทำคลิปไม่ได้เตรียมความพร้อมสักเท่าไหร่ เบอเบอเออเออง่วงนอน วันนี้ไม่ได้โดบกาแฟนะคะ เพราะว่าคิดว่า ตัวเองจะเปลี่ยนกะ เดี๋ยวก็ต้องไปนอนอะไรทำนองเนี้ย คิดว่าเดี๋ยวตัวเองต้องไปนอนต่อ ก็เลยไม่ได้โดบกาแฟ มาดูซิว่า 90 ถึง 1 ถึง 00 เนาะเดี๋ยวนานาเขียนให้ใหม่แล้วกัน 90 91 92 93 เขียนในกล้องมันอาจจะบิดบดเบี้ยวหน่อยนะคะ <laughs> พยายามดูแล้วกัน 95 96 อ้าวตายแล้วเขียนไม่ตรง 97 98 99 00 ไม่ได้เตรียมความพร้อมว่าอย่างนี้แหละ อ่ะเรามาดูเปรียบเทียบกันดีกว่า กล้องก็อาจจะเล็กไปนะคะ เมื่อไหร่จะได้ซื้อกล้องตัวใหม่มาก็ไม่รู้ รอบที่2นะคะ 9009 อันนี้ 90 มานะคะ รอบที่3 95 95 มานะคะ รอบที่4 9 ไม่มีเลยแล้วก็มารอบที่ เท่าไหร่ที่6 95 มาอีกนะคะ แล้วก็รอบต่อไป 94 มานะคะ รอบต่อไป 91 98 นะคะ 91 แล้วก็ 98 นะคะ รอบต่อไป หมดแล้วหมดไวจัง อ้าว นี่ไง 93 นี่ไง มีตัวโต๊ดด้วยเนี่ย 93 นะคะ 91 โอเค โอเค หมดแล้ว ก็ 10 รอบของเราจะเข้าไปอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 10 รอบเข้าไป 7 รอบก็ถือว่าพอได้นะคะ ค่าขนมแล้วเนาะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ 10 รอบเข้า 7 รอบก็โอเค ถือว่าพอได้อยู่เนาะ ใครที่หาค่ากับข้าวนะคะ ค่าขนมเนาะ ก็นานาก็ขอฝากไว้พิจารณาให้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คงจะพอเหมาะสมแล้วกับเวลาเนาะ เผื่อใครที่แบบว่าต้องการพักผ่อนก็เราก็จะได้พักผ่อนพร้อมกันแหละ ใครที่เล่นก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ พรุ่งนี้เราก็จะรวยด้วยกัน อ้าว ก่อนอื่นก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้ เย็นนี้เรามารวยฮานอยด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ